สวัสดีครับหนุ่มหล่อหน้าตี๋ตาตี่กินโชว์ กะเพราหมูกรอบไข่ดาว ราดซอสพริกเผ็ดกำลังดี อันนี้ รอให้ฝนหยุดก่อนนะ แต่ว่ายังมีปล่อยๆอยู่บ้าง ได้ยินเสียงหลังคาไหมครับ แล้วก็ได้ยินเสียงฟ้าไหม โอ้ย คือน้ำระบายไม่ทัน ท่วมจะถึงหน้าประตูอยู่แล้ว มันท่อหน้าสี่ไง แล้ว หลังคามันเยอะ มันไม่ได้ปล่อยออกไปนอกถนน มันก็เลย ต้องเอาไม้กวาดมาช่วยกวาดนะ ไม่งั้นไม่ทัน เกือบเข้าบ้านไป ตอนนี้น้ำยังระบายอยู่เลย ทั้งๆที่คลองก็อยู่หน้าบ้านนะ แต่ว่าท่อลอดใต้ถนนมันแค่หน้าสี่ไง มันก็เลยช้านะ เรายิ่งหลายบ้านมันไหลมารวมกันอะ เพราะว่าท่อเอ้ยไม่ เพราะว่ารูลงท่อมันอยู่ตรงบ้านเรา มันก็เลยแบบ เสียเปรียบบ้านเขาเลย เปลี่ยนชุดไปแล้วนะครับ ถ้าตกไม่แรงก็โอเค ค่อยๆตกอะไรเงี้ย แต่อันนี้มันตกแบบจากทีเดียวเลย ประมาณ สามโมงกว่าถึงห้าโมงกว่า สองชั่วโมงแล้ว อ่างทองอำเภอวิเศษฝนตกหนัก อยู่ทางนู้นเป็นไงบ้างครับ รายงานสถานการณ์กันได้นะ อืม เป็นไงได้ยินเสียงฟ้าไหม ที่แรกว่าจะออกไปนั่งกิน ข้างนอก นอกรั้วหน้าบ้านมีโต๊ะอยู่ ให้ดูบรรยากาศแบบ เย็นๆไง อากาศเย็นๆ แต่ว่ากลัวฟ้านะครับ เพราะว่ามันไม่มีหลังคา มันอยู่แค่ชายคาไง เดี๋ยวก็ดีตกมาก็ดี โอ้กลางวันโคตรร้อน ทำงานนิดหน่อยนี่ สิบนาทีสิบห้านาทีโอ้โหเหงื่อท่วมอีกอะ ผมเป็นคนที่เหงื่อออกเยอะมากเลย ทำงานครึ่งวันนี่คือเปียกในกางเกงมันมันไม่ได้เหนื่อยนะแต่ว่า เหมือนอยู่ในป่าแล้วอากาศมันอบอ้าวมันร้อนอะ คือต้นไม้สูงๆใช่ไหมแล้วมันทึบๆอะแล้ว คือไม่มีลมพัดอะ มันไม่เจอแดดนะแต่ว่ามันอบอ้าว ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับอาหารมื้อนี้เลยนะครับ เป็นไงหน้าตาน่ากินไหม หรือว่าใครกินหมูกรอบไข่ดาวเหมือนกันอยู่ อันนี้จะผัดใส่ถั่วนะครับ อืม ลืมลืมน้ำซุปครับ เพราะว่าแคบหมูก็มีแต่ว่าไม่มีน้ำซุปก็เลย ฝนมันตกเนาะมันชุลมุน อือหือ อืม หมูสามชั้นนี่ผมไปเลือกเองนะครับ เพราะว่ามันมันมีแต่แบบ มันอะอันนี้ที่เลือกมานี่คือเนื้อเยอะที่สุดแล้วนะ โค้ชแซมบอกว่าโอ้โหซื้อสามชั้นมา มันเยอะมากเลย ทีหลังไปซื้อเองเลยแล้วกัน อื้อหือ เมื่อกี้ฟันขูดกัน อืม เปิดคอตอนท้าย ตัวช่วยก่อนแล้วกัน เริ่มแรงขึ้นแล้ว หืม ผมงอกไม่ตัดเคเลย ถ้ามันได้ พูดไปด้วยกินไปด้วยมันก็จะเพลินหน่อยเนาะมันก็จะไม่ไม่ค่อยได้โฟกัสกับ กับปริมาณที่มันเหลืออยู่อะนะพอโฟกัสกับปริมาณปุ๊บมันก็จะท้อมันก็จะรู้สึกเหมือนเริ่มอิ่มแต่พอได้พูดปุ๊บเหมือนมัน เหมือนมันทิ้งช่วงให้เคี้ยวให้ย่อยอะไรเงี้ยมันก็กินได้เรื่อยๆอะไรเงี้ย ก็ก็ดีเหมือนกันนะกินไปพูดไปใครว่าพูดเวลากินแล้วมันไม่ดีนะครับ โอเคครับเดี๋ยวฝนมันจะเริ่มแรงแล้วแล้วก็อย่าลืมนะใคร ทำกะเพราหมูกรอบแบบ ไข่ดาวหน้าตาสวยๆก็อย่าลืมส่งมาขิงกันได้นะครับโอเคไว้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อน ฝนตกอากาศเย็นดีขอให้ดูแลรักษาสุขภาพด้วย วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ เป็นห่วงเป็นห่วง